เสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มกึกก้องและลีลาการต่อตัวของนักกีฬาชุดนี้ ทำให้ทีมไต้หวันคว้ารางวัลเหรียญทองประเภท Coed Premier ในการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงแชมป์โลก 2023 รายการ ICU World Cheerleading Championships ที่เมืองออร์แลนโด ประเทศสหรัฐอเมริกามาครองได้สำเร็จ โดย ICU World Cheerleading Championships เป็นการแข่งขันกีฬาเชียร์รายการใหญ่ที่สุด ซึ่งมีนักกีฬาเชียร์จาก 40 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากรางวัลเหรียญทองประเภท Coed Premier แล้ว ทัพนักกีฬาไต้หวันยังสามารถคว้าอันดับที่ 7 ในการแข่งขันประเภทฮิปฮอปคู่ และอันดับที่ 9 ในการแข่งขันประเภทปอมปอมคู่อีกด้วย หลังจากการคัดตัวนักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่นมาร่วมทีมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ผู้ผ่านการคัดเลือกทั้ง 27 คนได้ซุ่มซ้อมอย่างหนักมาเป็นเวลา 3 เดือน โดยในรายการแข่งขันที่ผ่านๆมา ทีมไต้หวันได้คว้าเหรียญรางวัลมาครองแล้วเป็นจำนวนมาก แม้ครั้งนี้จะเป็นการลงสนาม ICU World Cheerleading Championships เป็นครั้งแรก แต่ทีมไต้หวันก็สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์มาครองได้อย่างเต็มความภาคภูมิ ธีรวัฒน์ จาง ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน